สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง RV1514 นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศหลังจากเล่นเกมบ้าง อันนี้เราจะมาดูกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นต้นมะนาวยักษ์ ของเรา ใครคิดว่ามันยักษ์ไหมก็มาขอ งั้นบอกกันได้ นี่เลยได้เลย ยักษ์ ขนาดไหน นี่นะครับโอเค มันยักษ์นะแต่มันไม่ค่อยยักษ์ขนาดนั้น โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันเลยนะครับ แล้วนี่คือต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่มันเหมือนว่ามันจะตายแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ดีหน่อยนะครับผมที่เรามียาฉีดเพี้ยแล้ว แต่ผลมันก็เป็นอย่างที่คาดคิดนั่นก็คือเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วก็คิดไปได้ ก็นี่คือต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปต่อเลยไปต่ออีกต้นหนึ่ง แล้วทุกคนเห็นต้นนี้นั่นก็คือต้นถั่ว หรือเปล่านะทุกคนคิดว่ามันคือต้นอะไรก็บอกด้วยละกัน แล้วถั่วเราหายไปหมดเลยนะครับ แล้วนี่ก็คือต้นอะไรก็ไม่รู้หลังจากที่โดนฉีดไปนี่ครับ นี่เลย นี่คือต้นเรา นะครับที่เราปลูกเองโดยเฉพาะ ต้นนั้น ที่ปลูกเองนะครับเป็นต้นที่มีกระบองแล้วข้างหลังนี้ก็คือสวนหลังบ้าน โอเคนะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปชม ต้นไม้ในบ้านกันบ้าง แล้วนี่ก็คือต้นไม้ในบ้าน
บอกไม่บอกถ่ายในบ้าน
ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะรู้ไหมว่าคืออะไร แล้วอันนี้ก็คือต้นอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นต้นไผ่เนี่ยแหละ คนที่รู้คนเดียวก็คือแม่ แล้วอันนี้ก็คือต้นกระบองเพชร แล้วนี่ก็คือต้นบันไดสวรรค์ แล้วนี่ต้นอะไรก็ไม่รู้ ที่มันเป็นสีเขียวๆ แดงๆอยู่ตรงขอบ โอเคครับก็ไป